เป็นไรเนี่ยพี่แบงค์
ไม่รู้จะทำอะไร
ดูเซ็งๆ
มีแต่แอปเดิมๆอ่ะมันไม่รู้จะเล่นแอปอะไรใหม่ๆอ่ะ
โหนี่ไงต้องแอป Bloom แอป Bloom คือแอปแต่งรูปพี่แบงค์มาโทรศัพท์มาเดี๋ยวโหลดให้พอเข้ามาในแอปแล้วนะมันจะมี7ส่วนเลยนะพี่แบงค์อันแรกเลยก็คือสไตล์สติ๊กเกอร์ท่าโพสแก้ไข ทำภาพ GIF แบบเคลื่อนไหวเทรนด์และสุดท้ายเลยนะ template เนี่ยสติ๊กเกอร์เห็นไหมมันมีให้เลือกเล่นเยอะมากเลยโดยเฉพาะนี่นะไอ้ตรงเนี่ยยอดนิยมเนี่ยเห็นไหมสามารถมันจะคัดเลือกมาแล้วอันแบบเจ๋งๆอะไรเงี้ย ยังไม่พอแค่นั้นนะพี่แบงค์ยังมีฟิลเตอร์อีกมากมายเลยให้พี่แบงค์เลือกใช้ตอนถ่ายรูป และอันนี้เลยนะพี่แบงค์ต้องชอบมากแน่ๆเลยสำคัญมากมันคือสไตล์
สไตล์
ใช่ มีให้เลือกมากมายหลายแบบเลย แต่ละรูปถ้าน้องๆอยากสนุกแบบพี่แบงค์อย่างนี้นะครับไปโหลดแอป Bloom กันได้เลยที่ Play Store หรือว่าจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ไปเล่นเกมก่อน
ไป
แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นทีหลังก็ได้
เอ้าอะไรกำลังแต่งรูปอยู่วะ
น้องๆเขารออยู่ไปวันนี้เราจะทายเกมอะไรกันติดตามชมกันครับ
และวันนี้ก็มาถึงครับน้องๆวันที่เราจะได้เอาคืนพี่อเล็กแล้ว
มาเลยมาเลย
นี่นะก็คือเกมทายอีโมจิฝั่งอสูรนั่นเอง พี่แบงค์เนี่ยเตรียมมาทั้งหมด10ข้อด้วยกัน แต่ถ้าผิด มีบทลงโทษครับ
เอาคืน
เอาคืน
ได้
บทลงโทษเป็นบทลงโทษที่พี่แบงค์เนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจมาก
จัดมานะครับผมแล้วก็
ไม้หนีบผ้านั่นเอง คราวนี้จะหนีบที่คิ้วมัน หนีบลิ้นมันหนีบลิ้นมัน
บ้าละใครเขาจะมาหนีบเล่นกัน
แค้นไงแค้นจัดพร้อมยังเล็ก
พร้อมแล้วครับ
พร้อมที่จะโดนหนีบหรือยัง
ก็ไม่รู้นะ ต้องรอดูแต่คิดว่าไม่น่าจะผิดหรอกคนอย่างเพ่
โอเคครับคอนโดถ้าพร้อมกันแล้วไปลุย
ลุยกันเลย อีโมจิ มือตาบวกลูกศรอันนี้เฉลยกันหรือเปล่าเนี่ยโอ้ มีตาอยู่ที่มือและใช้พลังลูกศร แค่นี้ก็รู้แล้วฮะ ยาบะครับผม
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
Easy ลูกวอลเล่กับแขนเบ่งกล้าม โอ้เฉลยอีกแล้วเหรอแขนหกแขนเนี่ย ใครใครเห็นแค่นี้ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าต้องเป็นซึซามารุจังสุดแข็งแกร่งนั่นเอง ใช่ไหม
ถูกต้องครับ โอ้
แมงมุม บวกกับพ่อแม่ลูก อ๋อเฉลยอีกได้ตัวอีกแล้วเหรอพี่อัน โอ้แค่เนี้ยก็รู้เลยนะฮะน้องๆน้องๆรู้อยู่แล้ว แมงมุมที่อยากสร้างครอบครัวก็คือรุยนั่นเองครับผม
ถูกต้องครับโอ้
กองบ้านกับหัว กระดาษโน้ต กระดาษโน้ตไม่เข้าใจแต่กองบ้านกับหัวนี่ค่อนข้างจะมั่นใจนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเขี้ยวไก่ผู้มีความสามารถตีกลองและบ้านกับหัว ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
แล้วเกี่ยวอะไรกับโน้ตอ่ะ อ๋ออยากเป็นนักเขียน อ๋อ มือปากหลับรถไฟเฉลยอีกแล้วอ่ะ เอ็นมุครับผม
โอ้ ถูกต้องครับ
พี่แบงค์เฉลยอ่ะอันนี้เล่นเกมเหรอหรือว่าเอาอะไรมาเฉลยเฉย
จะไม่ผิดเลยหรือไง
พัด บวกลูกตา สีลุงอันนี้มันเฉลยมันเนี่ยพี่แบงค์ไม่เฉลยทุกข้อเลยอ่ะมันง่ายสุดๆไปเลย ฮะอันนี้ก็โดมาไงครับพี่น้อง
ถูกต้อง
กิโมโนบวกกางเกงในโธ่เฉลยอีกแล้ว ดาคิปีศาจสาวสุดสวย ใช่ไหม ใช่อยู่แล้ว
ใช่แล้วถูกต้องโอ้ ทำไมมันถูกเยอะจัง
พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว และ6ลูกตา เฉลยอ่ะ โคคุชิโบครับผม
โอ้ตอบชิวๆถูกต้อง
6ตาก็มีดูคนเดียว
โอ้
กำปั้น ชุดยูโดบวกพลังน้ำแข็งมันก็มีอยู่คนเดียวนะบ้าการต่อสู้เนี่ยอาคาสะครับผมนี่ตัวนี้นะถ้าไม่มีชุดยูโดนะพี่นึกว่าเป็นเอลซ่าไปแล้วเนี่ย
โอ้โห เอ้าถูกโอ้
ถูกถูกถูก ปลาอยู่ในปากมีไหมีปลาทอง แอบยากนะแต่มีไหก็เลยรู้ คำตอบคือเกียโกะครับผม ใช่ไหม
โอ้ถูกต้อง
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆตอบกันได้กี่ข้ออย่างพี่เล็กเนี่ยตอบถูกหมดเลย10ข้อ10/10น้องๆตอบได้กี่ข้อคอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะ แล้วพี่แบงค์เป็นอะไรเนี่ย
<laughs> อดหนีบอ่ะ
เก็บกดไลค์ไม่ได้หนีบคนอื่นหนีบตัวเองเลย
อยากหนีบเล็กอ่ะ อดหนีบ
พี่ว่าให้พี่เป็นคนถามดีกว่าแกล้งพี่แบงค์สนุกกว่า
โอเคโอเคไปแล้วค่อยเล่นกัน
โอเคเจอกันคลิปหน้าครับน้องๆอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์มาได้เลยอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ บาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
หมดอารมณ์เลยเซ็ง บ๊ายบาย